สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอ้จวดอีหลีครับที่ไม่ที่นี่ครับ สุดยอดครับ วันนี้เราจะเดินทาง ไปที่ อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษเหมือนเดิมครับ แต่อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่งของศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้ข้าเดียวมาลงยองยางแป๊บเดียวครับ โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับหมอลำมวนว่ามาขึ้น
บ่รู้ครับ
ฮะ สอดแจ้งมา
ครับ
สอดแจ้งเลย
ครับ
แหม่มาท่านไหนนอนดูวะ
บ่ครับ
โอ้เจ็บขยายแล้วบนเตียงที่ไหนนอนมาเนี่ย
แม่นครับ
โอ้ ป้าขยายอะไรนี่เก็บผู้เดียวเลยตีเอาไปทิมใส่เนี่ย นี่มังเทียมอยู่
ครับ
กองไว้แล้วเผาวะ
แม่นครับ
โอ้ครับผมกินข้าวกินน้ำไหมครับเนี่ย
ยังครับ
หมายคือไปกินข้าวกันหรือว่าล่อหลวงพ่อสันแล้ว
นี่ละ
เออพันได้อยาก
แม่เพียงครับ
เพี้ยนเพี้ยน
ครับ
โอ้ครับผมครับผมโอ้ กินข้าวพร้อมพระแล้วเนี่ย เห็นว่าหลวงพ่อฉันเพี้ยนแล้วยังได้กินเนาะ
ครับ
โอ้เอาสู้ๆหมอลำมวนไหลมาขึ้นได้ฟ้อนบ่ล่ะได้ฟ้อนบ่
ก็ได้ฟังเยอะด้วยครับ
ได้ฟ้อนเนี่ยอยู่โอ้ <laughs> นึกว่ามันมาฟ้อนได้ฟ้อนเนี่ยอยู่ดิ
ครับ
เออเอา คือว่าเอาอันคาดว่ามีบ่ อันนี้อันนี้อันนั้นไหม น้าตักบุกยีไหมบุกเต่าไหมน้าตักขยะไหม น้าตักขยะมากวยเอามันยังแล้วไว้เอาใส่ไม้กวาดกวยกวยขึ้นกวยขึ้นไหม
มัน
โอ้เจ็บแยกขายบ่ โอ้แยกพลาสติกขายพร้อมโอ้เอา
ขายเป็นอะไร สร้างบริกิจของงาน
โอ้สร้างมากินหมู่บ้านเนาะครับเนาะไอ้กองทุนหมู่บ้านเนาะเป็นเอาไปแลก เอาไปแลกแลกคะแนนบ่แลกแต้มบ่สะสมแต้มบ่ครับ
บ่ครับ บ่ครับ สร้างบริกิจ
ไม่ว่า โอ้เป็นสร้างภารกิจสร้างภารกิจนะ อืม เอาไป
ก็ก็ไปขายก็ไปขายอยู่แต่ว่าเขา
เขาเอาของเอาของสร้างภารกิจไป
ขายเอกสารไม่พอ
อืมครับ สั่งกิโลได้คิดเป็นแต้มเป็นนั่นออกมาเนาะ
ครับ
อ๋อครับ เอาเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ตายกินได้หลายคนเจ็บผู้เดียวบาดเนี่ย <laughs> เที่ยงสิแล้วบ่เนาะ
หมดแล้วครับ
บ่แล้วเอา
หมดมือแรงครับ
มือแรงหมดเลยเตี้ย เอาสาวสู้สู้เจ็บไปเรื่อยๆ
ไวมาหา ไกลมาได้ไวมาหา เริ่มนะ
นี่ครับล่มตู้แล้วครับ เอาแม่เอาแม่ เอาแม่ ผมพักพูดเลย ผมพักจันบุตรดิ เอา เอาอ่าพี่น้องทำการปิดแล้วครับ ล่มตู้แล้วครับ นี่ครับพี่น้องเจ็บสองห้วนครับพอถึงหานาทีครับผางหนึ่งครับ แต่ละข้างไม่ถึงห้านาทีนะครับ อืมอืม แป๊บแป๊บเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับอ๋อเสร็จสับเรียบร้อยครับไม่ถึงห้านาทีนะครับหนึ่งข้าง อืม แป๊บเดียวครับเอ้า ฟ้ากระติมให้โลผู้ใด ฮะ
ว่าคือหนารถผมเป็นหยังกันนี่ นี่ บอกกลางนี่ถอดออกนี่
ว่า โอ
เนี่ยเป็นคน้สั่น วันนี้เมื่อวานจังหวะผม ลงลงโอ้ยขึ้นเยอะสามหลอกแล้วผมสู้แล้ว
โอ้ เอาครับพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ